สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 กับผมรณกร อิมกำชัย และทีมข่าว BoonNews เช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับ Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี TBN ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราทุกๆคนครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า การแผ่เมตตาทำให้ใจเราเป็นสุข แผ่กระแสแห่งความปรารถนาดีของเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีประมาณ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยพิบัติต่างๆ ใครที่เคยทำให้เราขุ่นข้องหมองใจขุ่นมัว เราก็ให้อภัยเขาไม่โกรธตอบไม่ผูกโกรธไม่ผูกพยาบาท การผูกโกรธผูกพยาบาทเป็นเหตุให้ใจเราเศร้าหมองขุ่นมัวเป็นทุกข์หลับก็ไม่เป็นสุขตื่นก็ไม่เป็นสุขเหมือนคนป่วยอย่างนั้นโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะทำให้กายของเราสบายแล้วก็ใจของเราสบายครับข่าวแรกครับคณะสงฆ์พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ในองค์กรวัดพระธรรมกายและสาธุชนได้เข้าร่วมกิจกรรมผู้นำแสงสว่างออนไลน์สัมมนาธรรมะไวรัลสร้างช่องให้ปังครับ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณห้อง 2606 อาคาร100 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยพระมหาทศพรปุญญังกุโรรองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการสัมมนาครั้งนี้ว่า ยุคปัจจุบันโซเชียลมีเดียถือว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลและทรงพลังมากที่สุด และเข้าถึงคนจำนวนมากได้กว้างขวางและรวดเร็วแต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียและภัยร้ายมาพร้อมกันด้วย ดังนั้นการทำสื่อทางออนไลน์ในการเผยแผ่ธรรมะจะเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะสมมากในยุคปัจจุบัน เพราะเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัย โดยผู้ที่ต้องการทำช่องทางสื่อธรรมะออนไลน์ไปเผยแผ่ต่อชาวโลกนั้น ประการแรกต้องเริ่มต้นที่ตัวของเราก่อน คือต้องมีความชอบ ความกล้า ความรักความเมตตาต่อผู้อื่น ทำอย่างต่อเนื่องนานๆ เพื่อให้ผู้คนได้จดจำ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นตัวเชื่อม นำความจริง ความรู้ และเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเผยแผ่ต่อชาวโลกได้ จากนั้นเป็นการพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของแฟนเพจ Facebook เผือกสีขาว และเจ้าของ YouTuber Amazing Storytelling โดยทั้งสองท่านได้ให้เคล็ดลับในการทำช่องให้ปังด้วยการทำสิ่งที่ตนเองชอบ และทำช่องตนเองอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะเป็นการสัมมนาแชร์ประสบการณ์สร้างช่องให้ปังในยุคเผยแผ่ของเพจรายการพระไตรปิฎกยามเช้า โดยพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์โสติโก โดยท่านได้ใช้หลักโดยการเอาความตั้งใจ ความปรารถนาดี และความจริงใจในการเผยแผ่ธรรมะวิชาธรรมกายไปทั่วทุกแผ่นดิน ส่วนพระมหามีนพุทธิวัฒโธกล่าวว่าท่านใช้หลักการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้เข้าสู่ใจผู้คนให้มีความสุข โดยเริ่มต้นจากการสร้างตนให้มีความสุขก่อน แล้วธรรมะจะออกจากใจของเราเอง ส่วนทางด้านพระอาจารย์ไกรพิษสัจจาธิโก ท่านใช้หลักการเรียนรู้ใส่ใจ สังเกตศึกษาจากประสบการณ์ของตนเอง และปรับปรุงผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องครับ ช่วงนี้เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพระอาจารย์วรพจน์ทิติจโนครับ
อย่างนี้มาตั้งแต่พรรษา2แล้วมาว่าเทศเด็กมหาลัยลง
การสัมมนาในครั้งนี้นะก็มีหัวข้อชื่อว่าธรรมะไวรัลสร้างช่องให้ปังนะซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะแต่ละคนก็อยู่กันบนโลกออนไลน์ดูมือถือหรือว่าศึกษาหาความรู้เนี่ยก็ดูในมือถืออย่างเช่นใน YouTube หรือว่าใน TikTok เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วการเผยแพร่ธรรมะของวัดพระธรรมกายเองเนี่ยก็จะต้องปรับตัวนะก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเผยแพร่ธรรมะออนไลน์นะซึ่งวัตถุประสงค์ของการสัมมนาในครั้งนี้ก็อยากจะสร้างผู้นำบุญนะพัฒนาตนเองได้มีความรู้ในการเผยแผ่ธรรมะไม่ว่าจะเป็นช่องทางในปัจจุบันนี้ที่มีอยู่ซึ่งเราจะต้องตามเทรนด์นะเราจะเผยแพร่ธรรมะแบบเดิมๆเนี่ยหรือว่าใช้คำศัพท์ยากๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะในปัจจุบันนี้จะต้องย่อยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นคำพูดที่คนเนี่ยสามารถเข้าใจได้และเมื่อเรามีทักษะมีเรื่องเล่าในการเล่าธรรมะแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหาช่องทางเผยแผ่นะซึ่งช่องทางเผยแผ่ในปัจจุบันนี้ก็มี TikTok YouTube Facebook ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีความยากง่ายแล้วก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะประเด็นในเรื่องของการเล่าธรรมะแล้วก็ในเรื่องของ อัลกอริทึมของแต่ละแพลตฟอร์มว่าเราจะ อัดคลิปอย่างไรเราจะพูดอย่างไรให้สามารถ เป็นไวรัลได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลย
วันนี้ตั้งใจมาเรียนรู้เรื่องผู้นำแสงสว่างออนไลน์ค่ะ เพราะว่าคือถ้าเราไม่มาเราก็เหมือนปิดกั้นโอกาสตัวเองที่จะช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ มาวันนี้ได้ประโยชน์เยอะนะคะ ได้มาเรียนรู้จาก ผู้มีประสบการณ์ในการทำ YouTube ในการทำ TikTok แต่จริงๆก็ ยังไม่ถนัดเลยค่ะ แต่ว่ามีใจมาก่อน ก็เลยตอนนี้มันได้โอกาสที่เราจะเอาความรู้เรียนรู้แล้วก็เอาความรู้ไปช่วยเผยแผ่ธรรมะ เพราะว่าถ้าเข้าไปใน YouTube ใน TikTok บางคนที่เขา อยากได้ธรรมะ แต่ว่าไปได้เรื่องอื่นที่ร้อนใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราอยู่เป็นฝ่ายที่เอาธรรมะเย็นๆ หรือเอาความสุขใจไปสู่ชาวโลกได้ แล้วก็ ถ้ามีใครสักคนนึงที่เขามีความทุกข์ใจแล้วเข้ามาดูในช่องเรา หรือเข้ามาดูในเพจที่เราส่งไป แล้วมีใจอยากนั่งสมาธิ มีใจอยากไปสร้างบุญ ก็เป็นบุญแล้วค่ะ อันนี้คือเป้าหมายที่คิดแบบนี้นะคะ อยากเชิญชวนผู้นำบุญทุกท่านเลยนะคะ มาช่วยกัน เรียนรู้แล้วก็ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ แชร์ธรรมะดีๆ สู่โลกออนไลน์ด้วยกันค่ะ ก็เราอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองนะคะ เราไม่รู้เราไม่เก่งเราก็มาเรียนรู้ได้ ก็อย่างพี่บำเพ็ญเนี่ยอายุเยอะแล้ว ก็เรื่องสื่อธรรมะก็ไม่เก่ง แต่เรามีใจค่ะ มีใจอยากมาทำแล้วก็มาเรียนรู้ แต่พอทำจริงๆมันก็ได้นะคะ ก็ทำได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะครับในฐานะผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายท่านมีทั้งคุณธรรมและคุณวิเศษที่ลูกศิษย์หลานศิษย์ได้ประจักษ์อย่างเด่นชัดทีเดียวครับโดยเฉพาะการเริ่มต้นจากการสร้างวัดพระธรรมกายด้วยเงินจำนวนเพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้น ดังนั้นนะครับในวันนี้เราได้เห็นวัดพระธรรมกายเป็นอริยสถานแห่งการเข้าถึงธรรม ในพิธีอัญเชิญรูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย 29 กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับพวกเราทุกท่านได้พร้อมใจการแสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อยอดมหาปูชนียาจารย์โดยเฉพาะการตั้งจิตอธิษฐานที่จะตามติดตามท่านไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั่นเองครับในวันงานวันนั้นแม้ว่าฝนจะตกกระหน่ำเพียงใดก็ตามแต่ลูกหลานทุกคนก็ไม่ถอยหนีพร้อมใจกันสร้างบารมีตามติดคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ถึงความปลื้มปีติใจของผู้ที่ได้เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ของคุณยายกันครับ
เรามีชีวิตที่ดีได้อยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะวัดพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นกตัญญูบูชาอย่างหนึ่งที่เอ๋ตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า บุญไหนที่เป็นบุญของคุณยาย เราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่พลาด ปลื้มมากๆค่ะ
แม้ว่าฝนจะตกนะครับ แต่ผมก็คิดว่าฝนเนี่ยเหมือนกับเป็นน้ำมนต์ที่คุณยายได้พรมให้ความร่มเย็นให้ความชื่นใจให้ความปลื้มใจกับลูกหลานครับ
พระคุณของท่านก็ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะคะพวกเราโชคดีที่ได้รู้จักคุณยายนะคะ จะตามติดคุณยายนะคะ โดยเป็นคนดี
ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เห็นคุณยายที่เป็นทองคำนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญในการหล่อองค์ท่านด้วย รู้สึกเหมือนคุณยายมีชีวิต เหมือนเราได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่จริงๆค่ะ
วันวานหยาดเหงื่อยายพราง ไหลพังท่วมพังพบสา เป็นเหงื่อแก้วเพชรวาววา ชายยามคุณยายไม่ได้เลย
ปลื้มใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมตั้งแต่เช้าค่ะ ร่วมพิธีบูชาครูนะคะ และจนมาถึงตอนนี้ได้มาร่วมขบวนเดินตามคุณยายมาถึงวิหารค่ะ ตั้งแต่ได้รู้จักคุณยายมา คุณยายเป็นต้นแบบมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความเด็ดเดี่ยว ในเรื่องของคุณธรรม ความสะอาด แล้วคุณยายเป็นต้นแบบมาตลอดตั้งแต่ที่เข้าวัดมาเลยค่ะ เวลาที่ไม่สบายใจหรือมีปัญหาก็คือจะนึกถึงยายตลอด นึกถึงยายที่ยายเป็นต้นแบบของเรา แล้วเราก็ทำตามที่ยายสอนมาตลอดนะคะ คิดถึงคุณยายมากๆค่ะ แล้วก็จะตั้งใจทำความดีแล้วก็ปฏิบัติตามที่คำสอนของคุณยายทุกๆอย่างเลยค่ะ รู้สึกว่าเราโชคดีมากๆ มากๆจริงๆที่ได้มาเป็นลูกศิษย์มาเป็นลูกหลานคุณยาย จะหาใครที่เด็ดเดี่ยว จิตใจที่เข้มแข็งรักธรรมะมากๆขนาดนี้ หาไม่ได้อีกแล้วง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้เห็นคุณยายที่เป็นทองคำนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญในการหล่อองค์ท่านด้วย รู้สึกเหมือนคุณยายมีชีวิต เหมือนเราได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่จริงๆค่ะ แล้วก็ตอนที่เดินมาคือน้อมท่านอยู่ในกลางกาย รู้สึกปลื้มใจดีใจจริงๆค่ะ คุณยายเหมือนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกของเรามากๆเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันบุญใหญ่ของคุณยายนะคะ ได้อัญเชิญรูปหล่อทองคำของคุณยาย รูปหล่อทองคำที่เราได้ร่วมกันหล่อกันมา วันนี้เป็นวันอัญเชิญบุญใหญ่มากๆ ปลื้มมากๆ ดูสิฝนตกขนาดเนี้ย เราก็ต้องมาเอาบุญกับคุณยาย คือ เอ๋มาไม่ทันคุณยาย มาเข้าวัดหลังจากที่คุณยายเสียไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตั้งปณิธานไว้ว่าบุญไหนของคุณยายเราต้องไม่พลาด เราต้องมาเอาบุญกับยาย เพราะคุณยายเป็นผู้สร้างวัดพระธรรมกาย เรามีชีวิตที่ดีได้อยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะวัดพระธรรมกาย อันนี้ก็เป็นกตัญญูบูชาอย่างหนึ่งที่เอ๋ตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่า บุญไหนที่เป็นบุญของคุณยาย เราจะไม่ทิ้งเราจะไม่พลาด ปลื้มมากๆค่ะ บรรยากาศตอนอัญเชิญคุณยาย ไม่น่าเชื่อค่ะมีลมเย็นสบายแล้วก็ไม่เมื่อย เอ๋คิดว่าปาฏิหาริย์ตรงนี้เกิดจากบุญทั้งนั้นนะคะบุญที่เราได้ มีความปลาบปลื้มในบุญที่เราได้อัญเชิญคุณยายบุญที่เราได้รอคุณยาย เนี่ยค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่มากๆปลื้มมากๆขนาดฝนตกขนาดนี้ทุกคนก็ยังอยู่ ทุกคนก็ไม่ทิ้งเอาบุญกับคุณยายค่ะ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้จัดบุญนี้ให้กับลูกๆ เป็นบุญใหญ่มากบุญกตัญญูบูชากับมหาปูชนียาจารย์คุณยายอาจารย์ของเรา กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะ
เห็นแถวพระที่อัญเชิญรูปหล่อคุณยายยาวเหยียดเลยครับก็ปลื้มใจนะครับดีใจมากเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการอัญเชิญรูปหล่อคุณยายเข้าสู่วิหารนะครับ ขณะที่ถือสายสิญจน์จูงอัญเชิญรูปหล่อคุณยายก็รู้สึก ตัวเบา ปลื้มใจที่ว่าเราก็เป็นลูกหลานคุณยายท่านหนึ่งที่ได้มีโอกาสตรงนี้นะครับ ก็ มีความประทับใจในคุณธรรมของคุณยายตั้งแต่สมัยที่ผม เรียนหนังสืออยู่ที่ม.เกษตรนานแล้วครับเมื่อ30กว่าปีที่แล้ว ได้เห็นคุณยายเนี่ย ท่านลงเดินตรวจวัดด้วยตัวเองนะครับเดินตรวจห้องครัว และบางวันท่านก็ออกมานั่งบริเวณ สนามหญ้ารอบโบสถ์เนี่ยครับท่านมานั่งถอนหญ้าด้วยตัวเองเลย ทั้งที่ว่าท่านอายุมากแล้ว มันหมายถึงว่าท่านเนี่ย มีคุณธรรมสูงและไม่ดูแคลนเรื่องของเล็กๆน้อยๆนะครับหญ้าแห้วหมูมันก็มีไม่เยอะแต่ท่านนั่งถอนด้วยความตั้งใจท่านมีความละเอียดมากๆนี่เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ คุณยายท่านเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับลูกหลานนะครับเพราะผมก็โชคดีที่ได้มากราบท่านได้มาถวายปัจจัยกับท่านด้วยมือก็ปลื้มใจไม่หาย วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ แม้คุณยายไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังได้มีโอกาสมาอัญเชิญรูปหล่อคุณยายเข้าสู่มหาวิหาร แม้ว่าฝนจะตกนะครับแต่ผมก็คิดว่าฝนเนี่ยเหมือนกับเป็นน้ำมนต์ที่คุณยายได้พรมให้ความร่มเย็นให้ความชื่นใจให้ความปลื้มใจกับลูกหลานครับ ก็ไม่กลัวนะครับที่ว่าแม้จะเปียกฝนนิดเดียวแต่ งานสร้างบารมีของคุณยายยิ่งใหญ่มากนะครับ
ส่วนตัวนี่คือมาไม่ทันตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าก็ได้ศึกษาถึงคุณธรรมของท่าน ได้มาตั้งแต่ได้พาลูกสาวมาตั้งแต่วัย1 เดือนนะคะ แล้วมาร่วมหล่อคุณยายองค์นี้ด้วย วินาทีที่เห็นรูปหล่อคุณยายนะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มเหมือน รู้สึกว่าเหมือนคุณยายท่านมาอยู่ตรงหน้าจริง ๆ แล้วอะค่ะ แบบว่าถึงแม้ว่าตัวเราจะมาไม่ทัน แต่ว่า เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนะตรงนั้นว่า นาทีที่เราได้มองรูปหล่อของท่านนะคะ แล้วมีโอกาสก็จะอยากจะเข้าไปกราบข้างในอะค่ะ คนที่มาไม่ทันคุณยายอย่างดิฉันนะคะ การได้มาร่วมงานวันนี้ก็เหมือนได้มาเชื่อมสายบุญกับท่านนะคะ อย่างน้อยคือเราเป็นลูกหลานของท่าน ถึงแม้ว่าฝนจะตกยังไงก็ยังไม่ลุก จากที่ เพราะว่าอยากอยู่ร่วมงานจนเสร็จอยากเห็นคุณยายประดิษฐานอยู่นะ วิหารแบบด้วยความสง่างาม แล้วก็รอดูจนวินาทีสุดท้ายอะค่ะ ที่ชีชีตังเมอยากเห็นความสำเร็จนี้ค่ะ
ตอนที่เดินอัญเชิญคุณยายนะคะ ก็ รู้สึกนึกถึงภาพ คุณยายนะคะที่เราได้เคยเจอท่านนะคะ ที่เราได้กราบคุณยายนะคะ ที่คุณยายได้ลูบหัวเรานะคะลูบไปถึงหลังเลยนะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจทุกๆทุกๆอิริยาบถทุกๆที่เราทุกๆช็อตของภาพที่เรานึกนะคะ ก็คือรู้สึกปลาบปลื้มแล้ว ก็สัญญาว่าเราจะเป็นคนดี จะตามติดคุณยายนะคะ โดยเป็นคนดีแล้วก็ จะ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะคะ แล้วก็ฝึกฝนตนเองให้ดี ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทำบาปค่ะ ให้กลัวบาป พระคุณของท่านก็ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะคะเราโชคดีที่ได้รู้จัก ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นบุญใหญ่มากนะคะ ก็พระพิรุณก็มาให้พรนะคะ ฝนตกนะคะ ก็แบบก็สนุกดีนะคะ ก็ทำให้ นึกถึงบรรยากาศที่มีบุญใหญ่ๆบางครั้งก็ฝนตกนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้เราประทับใจนะคะ ภาพที่การสร้างบารมีของเรา คิดว่าภาพนี้ก็จะ จำไว้ในศูนย์กายของเรา ทุกๆคนที่มาสร้างบุญนะคะ
วันนี้ปิดตาลาโลกไรโศกหลับพริ้มยิ้มใส ภาพดี ฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี ภาพดีฝากโลกนี้ไว้ มุ่งไป ดุสิตบุรี
ข่าวต่อไปครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกครับ ทีมงานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญได้ลงพื้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อเชิญชวนคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก โดยการนำของพระมหาอนุชาอภิชาโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ในการนี้พระอาจารย์ได้ให้ปกิณกะธรรมเรื่องศีลห้าและความสำคัญของการนั่งสมาธิ โดยได้รับความสนใจจากคณะคุณครูและนักเรียนที่ได้รับฟังธรรมะเป็นอย่างดีเพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายและสามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดกับชีวิตประจำวัน ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำผู้บริหารสถานศึกษาคณาจารย์และนักเรียนนั่งสมาธิ โดยการนั่งสมาธิเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมและปลูกฝังให้เยาวชนเหล่านี้ได้ฝึกปฏิบัติตั้งแต่เด็ก และภาพของการนั่งสมาธิในวันนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของการทำหน้าที่ของคณะพระอาจารย์และทีมงานจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ได้ทำหน้าที่เชิญชวนคณะคุณครูและนักเรียนร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาทั้งยังเป็นการสร้างภาพแบบอย่างที่ดีในการสร้างความดีสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจให้บังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับมาที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ครับได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนาครับ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ทั้งยังได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ในทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยได้น้อมนำภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน ซึ่งทางธุดงคสถานล้านนาได้จัดภัตตาหารอันประณีตน้อมถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จากนั้นเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนาโดยกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตรเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยโดยนายแพทย์ภานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่างนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรคโดยกัลยาณมิตรสายพินสุคันธานำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีนายแพทย์วัชระและแพทย์หญิงอารีวรรณสมหวังประเสริฐนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ถวายดอกไม้และพานรัตนบุปผาเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่าบูชาข้าวพระและร่วมบุญทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนั้นครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News ในวันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมกันอนุโมทนาบุญกับวัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นที่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินบรมจักรพรรดิเพื่อสร้างทุกสิ่งวัดพระธรรมกายกุมมะครั้งที่1ครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมร่วมกันก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระและพิธีจุดประทีปสักการะบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พิธีทอดผ้าป่ากองทุนบาลีนาคหลวงประโยชน์9และพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินบรมจักรพรรดิเพื่อสร้างทุกสิ่งวัดพระธรรมกายกุมมะครั้งที่1พร้อมกันนี้คณะท่านประธานพระป่าและคณะท่านเจ้าภาพได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมกันรับฟังพระธรรมเทศนาและโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำครับรวมทั้งยังได้มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐด้วยนะครับ ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่กิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายจอร์เจียครับจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายและพิธีสวดพระปาติโมกข์ทบทวนศีลของพระภิกษุสงฆ์ครับ คณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียได้ร่วมประกอบพิธีไหว้ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นวัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับยังได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วรัฐจอร์เจียเพื่อมาร่วมสวดพระปาติโมกข์ประกอบด้วยคณะสงฆ์จากประเทศศรีลังกาเมียนมาลาวกัมพูชาเวียดนามและประเทศไทยรวมทั้งสิ้น 13 วัด โดยคณะสงฆ์ 27 รูปได้ทบทวนศีลสิกขา บทพระปาติโมกข์โดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีพระเชษฐพลคุณชโวพรรษา 12 วัดพระธรรมกายจอร์เจียเป็นผู้ทรงพระปาติโมกข์ จากนั้นเป็นพิธีถวายสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมบัติกัลยาณมิตรสุนันท์วงศ์เกษมสิริ พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะนะครับโดยมีกัลยาณมิตรปัญญาวีกัลยาณมิตรเจเรมี่กัลยาณมิตรยาสมินกัลยาณมิตรเจมส์คานเป็นประธานนำกล่าวครับ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัยกัลยาณมิตรภัทรากัลยาณมิตรวินส์และครอบครัวเมฆพงศาธรเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะท่านประธานนะครับได้พร้อมใจกันถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ทั่วรัฐจอร์เจีย ในการนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานำมาซึ่งความปลื้มปิติใจและร่วมกันประเคนภัตตาหารหวานข้าวถวายแด่ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับสถิติ10อันดับแรกในวันนี้เช่นเคยจะมีที่ใดที่ได้บ้างมาติดตามช่วงท็อป 10 ครับ ท็อป 10 นะครับเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนครับอันดับที่1นครหลวง10อันดับที่2นครหลวง1ครับอันดับที่3นครหลวง4อันดับที่4นครหลวง5อันดับที่5นครหลวง17อันดับที่6นครหลวง6อันดับที่7นครหลวง9อันดับที่8นครหลวง16ครับอันดับที่9นครหลวง12และอันดับที่10นครหลวง11ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยครับอันดับที่1คือจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่2คือจังหวัดขอนแก่นครับอันดับที่3จังหวัดเลยอันดับที่4จังหวัดอ่างทองอันดับที่5จังหวัดมหาสารคามอันดับที่6จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่7จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่8จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่9จังหวัดร้อยเอ็ดและอันดับที่10จังหวัดลำพูนครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านนับถอยหลังเข้าสู่วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครับอังคารที่10ตุลาคมนี้ที่วัดพระธรรมกายมีกิจกรรมงานบุญตั้งแต่เวลา 9:30 น.นะครับตามเวลาประเทศไทยต่อเนื่องจนถึงช่วงภาคค่ำดังนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มาพร้อมใจกันประกอบบุญญกริยา โดยเราจะได้ร่วมกันบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 กำหนดการปรากฏบนหน้าจอเรียบร้อยสามารถสอบถามทางผู้ประสานงานบุญของทุกท่านได้เลยครับ และไม่พลาดทุกข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกายครับวันนี้สามารถเข้าไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญเพิ่มเติมได้ผ่านทาง LINE OA ของวัดพระธรรมกายโดยหยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานสแกน QR Code และแอดไลน์ ID ตามที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าว BoonNews ครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารงานบุญได้ผ่านทางช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้ครับ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews zoom072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า โกธาภิภูโตกุสลังชหาติ ผู้มีความโกรธครอบงำย่อมห่างไกลกุศล รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ